ໂດຍ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ. ອັນນີ້ກະເປັນມື້ສຸດທ້າຍເນາະ ຂອງປີ 2020 ການກ່ຽວເຂົ້າ ແລະ ຂົນເຂົ້ານາໂຄກ ມັນເປັນມື້ສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ບົນລົດໄຖພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ສິງຄົນໆກັບບໍ່ມຸງ. ດຽວໄກ່ຊິຖ່າຍໃຫ້ບັດນີ້. ເມື່ອກີ້ຢູ່ໄຮ່ນາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂົນນຳກັນ.
ລ້ຽງ
ບໍ່ຕ້ອງລ້ຽງແລ້ວ ດຽວເອົາລົດເຂົາເຈົ້າຊິອອກມາປັ່ນແລ້ວ.
ບໍ່ລ້ຽງກໍໄດ້ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າອອກມາ
ພໍລະ. ມື້ນີ້ມື້ສຸດທ້າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍທີ່ຢູ່ນຳກັນມາຕະຫຼອດ. ຂອບມົກຂອບໃຈຄຸນ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານສຸຂະພາບແຂງແຮງ ເຂັ້ມແຂງ ຂໍອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາເດີ. ຂໍໃຫ້ພອນນີ້ໄປຮອດໄປເຖິງສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ກໍຊິລໍແຕ່ປັ່ນພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລໍລົດມາປັ່ນບັດນີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຂົນເຂົ້າຫາກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງນະ ກໍເລີຍມາຊື້ເຝີ ກ໋ວຍຕຽວໄປກິນ ແລ້ວກະຊິອອກມາກິນຢູ່ນາພີ່ນ້ອງ ອອກມາເຂົ້າມາຊື້ຢູ່ບ້ານ. ເມື່ອຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຶ້ນອີກແລ້ວເມັດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ສຽວເລີຍ. ຄືຊິງຽບບໍ່ເຈ້ ຮ້ານມື້ນີ້ວະ ມັນໜາວບໍ່? ທຸກຄົນຢູ່ບ່ອນນອນໝົດບໍ່?
ຄົນບໍ່ຄ່ອຍມາ ແລງ ແບບວ່າຊ່ວງບ່າຍໆນີ້ກໍງຽບ ຍາມມື້ແລງເດີ.
ຊິເປັນ ກະຊິຊື້ເປັນນ້ຳຕົກພີ່ນ້ອງ ມີກ໋ວຍຕຽວນ້ຳຕົກນ້ຳໃສນະພີ່ນ້ອງ ໄປຂາຍຢູ່ກຸງເທບເລີຍ ທີ່ແບບບໍ່ມີນະ ແຕ່ຊິກິນນ້ຳຕົກບັດນີ້. ແມ່ລົມພີ່ນ້ອງ ລົມແຮງ.
ปรุงน้ำมันเด้อ
โดยปรุงสามได้ก็สั่ง
เออเดี๋ยวอะไร
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหน่อย ปรุงเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ถุงเลย
แซ่บ
เขาแท่นี้เขาเจ้าทะเลแล้วนะพี่น้อง เฮ้ย ก็ตกขนาด โอ้มาฮอดเขานั่งตักหน้าหัวหายเมื่อ
สบายดีพี่น้อง ตกน้ำเลยมันลงเขาแล้ว ผมฟ้าว่าบ่ได้มาปั่นเถื่อนเนาะ
ต้นเขามาเมื่อยพี่น้องเลย ซื้อเพิ่มมาให้ มาสู่กิน อยู่หน้าพี่น้องกินเขาอยากกินเพิ่มอยู่หน้าบัดนี้ อาบน้ำแบบโบราณพี่น้องน้องมาหน้าต้องตักเอาแบบนี้บ่มีไดแล้วก็บ่มีสาง บ่มีไฟฟ้าพี่น้อง สั่งสางได้ไหม สั่งกอกได้สั่งสางได้แต่บ่มีไฟฟ้า ก็เลย ต้องหามเอาแบบนี้
ไง
วิถีชีวิตของ บ้านหน้าแล้วก็อยู่เถียงนาเนาะพี่น้อง เฮ้ยหนาว ลมหนาวพี่น้องเลย
หนาวแต่
เอาก็สิมากินเพอกันมาพี่น้องมันใครนะ ไปเพอกินกัน คนละถุงเนาะพี่น้อง3ถุง บ่ซิงเราบ่กิน บ่ซิงเราเมื่อบ้านแล้วพี่น้อง พอก็เมื่อละ พอมาเลี้ยงงัวบ่ซิง มาเด้อพี่น้องกินเด้อกินเพลินกันบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
โอ้เกี่ยวแล้วก็บ่หายเนาะ
ตัวนี้แบบจัด
ตัวใด
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวใดใจกว่า
ตัวนี้แหละ
ตัวนั้นเผ็ดกว่า ตัวนี้แซ่บเลย
ตัวนี้เทสุดท้าย
ตัวนี้เค็มๆกว่า แซ่บกันละ ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງ ກິນເຝີນຳກັນເດ້ <coughs> คนละถ้วย
ເບິ່ງ
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ມາປັ່ນຄັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້ານີ້ ມື້ອື່ນພຸ້ນລະຊິໄດ້ປັ່ນ ເຂົານັ່ງໃນນອນໃນມື້ໜຶ່ງ.
ນອນນະ ນອນຫຼັບລົມໜາວ.
ໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເອົາ ດຽວປ້ອນ. ກິນສາມຄົນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ່ມາລ້ຽງງົວ ບ່າວສິງນະເມືອບ້ານ ເມືອອາບນ້ຳແລ້ວ ເພາະວ່າມັນໜາວພີ່ນ້ອງ ອາບນ້ຳຕາເວັນ. <laughs> ດຽວກ່ອນ ກິນເຝີແລ້ວ ຫຼັງຈາກຊິເມືອອາບນ້ຳຍັງ ໜາວພີ່ນ້ອງ ໜາວ ໜາວລົມ.
มีคอมเมนต์ว่า หน้าโคกน่าอยู่ครับ น่าอยู่ก็จริงพี่น้องนะ แต่มันหนาว บ่ไหว เถียงนาฟ้า มีแต่ลูกปืนพี่น้อง มันป่าไม้หลายโพดพี่น้อง มันหนาว แซ่บอยู่บ่ล่ะนี่ คือบ่ปากบ่ติงสองคน
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
ไม่ บอกว่าบ่จางเลย มันนี่นะเนาะ อากาศก็เย็นไวพี่น้อง ซื้อมามันก็จะเย็นเลย คือฮอดพี้ ฮอดนาโคก <coughs> แต่นาโคกนี่ก็มันจะอยู่คือคอมเมนต์ คนที่เขาคอมเมนต์มาเนาะพี่น้อง เป็นตาอยู่อีหลีได๋ ถ้าอินเทอร์เน็ตดีนะ ไก่สิมาอยู่นาอีหลีพี่น้อง อันนี้อินเทอร์เน็ตบ่ดี ไก่อัดคลิปอยู่นี่ ไก่ต้องมาลงคลิปอยู่บ้านนะพี่น้อง <coughs> สัญญาณบ่ดี มันอยู่ต่ำพี่น้อง ป่าหลาย ป่าต้นไม้บัง ถ้าสัญญาณไทยนะมี เครือข่ายไทยอะ AIS พวกนี้พี่น้อง ดีแทค สัญญาณลาวก็มี แต่มันบ่แฮงพี่น้อง อยู่นี่ ลงคลิปซ้า หนาว ลมแฮงพี่น้อง มันได้แถมพี่น้องเบิ่งลม เบิ่งพี่น้อง ไอ้ลม คอกงัวเฮาน่ะ เฟืองที่ปั่นไปรอบแรกเนาะนะ แล้วก็รอบที่สองนี่ โอ้ น้ำพี่น้องเอ้ย ลมพัดน้ำตึมติง ลมพัด
<laughs>
อิ่มนะพี่น้อง สิยืดห้างโรงงานเนาะ
หนาวเลย
อาบน้ำได้บ่เนี่ย
ผมจะหาไม่ยากมั้งนะอยู่สองคน
นอนมันก็ บ่ม่วนแล้วมันแห้งหนาวแล้วนอนแห้งหนาวแล้ว
อาบอะไร บ่อาบแห้งหนาว
หืม บอกถึงหน้า
หนาวแล้ว
ว่าแม่งอ้วนแล้ว
ตุ้มผม ตามพื้นก็บ่อุ่นจังหวะน่ะ
ตามพื้นเลยผมมีแต่พื้น
นั่นน่ะ
ผมมีพื้นเดียวกันบ่
สาม
ตามพื้น
สามพื้น <laughs>
ว่าบ่ได้นี่คนเฮ็ดเวียกบ่อาบมันคันไพ่ เหม็นเหือ พอเหือเอาออก ตอนเราเฮ็ดเวียก
อาบอาบ อิหยังก็บ่มีบัง ดาว
อืม เป็นหน้าแล้วเหรอ
อะลงห้วยแล้วแต่ผังห้วยบ้าง
อืมอาบน้ำหัวแล้วค่ะ โดนต้า ทางหัวมีปิ๊ง มันจับบ่ทันดอก โดนต้ามันเดียว ขึ้นมาสู้สบู โดนต้าอีกใบสองเรียบร้อยอาบน้ำ
อาบอยู่เทิง ตั้งใจเพื่อสิทั่วกระโตบ่
ว้าย
โอ้โหโอ้น้อยๆบ่
มันมุ่งไปก่อนหมูพี่น้องมันเบิดก่อนหมู ไก่น่ะอิ่มนะ ถ้าเราเบิดขักได้พี่น้อง
บ่เบิดอิ่มนะอิ่มก่อน
นอนกองคือกองเข่าบ่ หนาวอะไร
เอานอนกองเฟืองหมดแล้วมันจังอุ่น
เออกองเกลือมันคาย
อืม
กองเข่าเอาออกแปลงดีๆ
อืม
กองเป็นแถวคือแล้วก็เอาไม้มากาดเทิงๆเลยก็ กองทมไว้แล้ว
แม่นละ อุ่นได้ถ้านอนกองเขากองเพื่อน ว่าตะกี้ใส่ผาดเอา
อืม
กี่ใส่ผาดเอาบริใส่รถปั่นนะเว้ย
เฮ็ดชุ่ม
โว้ยเห็ดชุ่มนอนนี่ อุ่นครับมันยัง หมูยีฟ้ายังเอาตะเกียงเข้าไปนะ
<laughs>
เข้าไปในได้เบล่นไพ่เสือคือเขาเข่ากัน
เอาตะเกียงขาไว้ บ่ได้คิดสิย่านมันไหม้
เออ ผมคิดยาเช่นใหม่อ่ะ
น้ำ
ว่าเขาอีเมลยังให้เราสิว่าเอาไปกี่ เขาแบบโว้น้ำเมียว ไปแป้
ไฟสิไหม้บ่เด้อ
อืม ผมพากันเห็นประสันแล้ว